กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมตู้ฟาดครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นงานดิบอยู่นะครับผม ก็ประมาณ 70% แล้วครับ ใกล้แล้วครับผม ก็เหลือ กัดลายครับผม ทำงานซาวนะครับ ตู้ลูกนี้ก็จะเป็น 10 นิ้วครับ 180 หนา 2 ชั้นนะครับผม ไม่เล็ก ก็ ดูงานดิบก็จะเห็นน็อตครับ น็อตก็ไม่มีการห่วงนะครับ ก็ใส่ให้ทุกจุดครับ เนี่ยครับ แข็งแรงแน่นอนครับผม นี่เป็นด้านข้างครับ แข็งแรงแน่ครับ อันนี้ก็ ผมจะเอาซิลิโคนมา ลงอีกทีนะครับผม อันนี้เป็นตัวฝาปิดครับ ส่วนด้านในผมก็จะใช้เป็น ขี้เลื่อยยานะครับผม รับรองว่ารอยรั่วนี่ ไม่มีแน่ๆครับ เนี่ยครับ ก็ใช้ ขี้เลื่อยยาอย่างดีครับ ด้านบนนี่ก็ ด้านหน้านี่ก็ใช้เป็นซิลิโคนครับผม ปกติเขาก็ไม่ยากันหรอกครับ จุดนี้แต่ผมยาให้นะ เพราะมันเป็นห้องปิดด้วยครับ ถือว่าสำคัญมากนะครับ ด้านหน้า เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตนะครับ ก็จะมีไม้ 45 องศาครับ เนี่ยครับ เดี๋ยว จะให้ชมด้านบนนะครับผม เดี๋ยวผมขอคว่ำตู้ก่อนนะ เพราะว่า จะได้เห็นกันชัดๆครับ จะหนักหน่อย ตู้ตัวนี้ก็จะหนาหน่อยครับ ใช้ไม้ 18 มิลครับผม หนักหน่อยครับ อันนี้จะเป็นด้านบนครับ จะประมาณนี้เลยครับ น็อตก็จะเยอะหน่อยนะครับผม ไม่มีการห่วงครับ ใช้งานยาวๆได้สบายครับผม เนี่ยครับ นี่จะเป็นด้านในตู้นะครับ เนี่ยครับผม ก็จะย้ายเรียบร้อยครับ รวมๆก็จะประมาณนี้ครับ ตู้ฟาด D-Max 1.9 ครับ วีโก้ก็คล้ายๆกันครับ วีโก้ เนี่ยครับ ถ้ามีงบหน่อยก็เสริมตรงนี้เป็นไม้2ชั้นได้นะครับ ก็จะเบิ้ลหน้าดอก ก็จะใช้น็อตเยอะอยู่เหมือนกันครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับผม ก็อยู่ที่งบลูกค้าครับ รวมๆก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับท่านใดสนใจก็สอบถามกันก่อนครับ อยากได้ตู้แบบไหนครับผมมีดอกแบบไหนนะครับ คุยกันก่อนได้ครับ ชอบแนวเสียงแบบไหนลองมาคุยกันได้ครับ เนี่ยครับ ฟาด 10 นิ้ว 1.9 นะครับผม ผมย้ายให้ทุกจุดครับ เก็บทุกเม็ดครับผมเนี่ย เพราะว่ามันจะมีรอยปะของไม้นะครับ ตรงนี้ผมก็ยาให้ ทุกจุดครับ ลั่นแน่นอนครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็คอมเมนต์มาครับ ถามกันดูได้ครับ ก็ ขอขอบพระคุณท่านที่กดติดตามนะครับ ผมกดถูกใจนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับผม ผมก็จะได้มีคลิปใหม่ๆมานำเสนอทุกท่านครับ รับรองว่ามีประโยชน์แน่ครับ เนี่ยนะครับ ตู้ฟาด 1.9 ครับผม 10 นิ้ว ก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งครับ สำหรับท่านที่กดติดตามกดถูกใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ